ใส่อะไรมั่งเอา
นี่เหรียญเสด็จเตียกรมหลวงชุมพร
เออ อ่า
ปากน้ำประแส
เหรอคะ
อันนี้เหรียญหลวงปู่มหาศิลา
อ่ารุ่น
พระพระปิดตายอดเศรษฐีกดล้าน
อ๋อ
อ่า
แล้วก็
จิ๋วแล้วก็เหรียญไหว้ครู 68 ของหลวงปู่มหาศิลา
อ๋อแล้วก็อ่ะ
ดูอันนี้ก็จะมีกินมีใช้ไม่ไม่หมดนะข้างหลังอันนี้
เหรอคะ อ๋อ ยังไม่จบยังไม่
พระปิดตา รวยไม่ยั้งของพระอาจารย์ต้อมเนื้อเทวดาอันนี้
เหรอ เหรอที่แขวนอยู่ปกติเลยที่มือค่ะที่มือ
ปกติ อันที่มืออันนี้ก็กำไรกำไรรวยละล้านของหลวงปู่ตั้งแต่ปีหกสี่แล้วมั้งแล้วก็มีไอ้ไข่
อ่าอ่า
ไอ้ไข่น่าจะปีหกหกสามหรือหกสี่ไม่แน่ใจอ่า
อ่า อ่า อ่าค่ะแล้วก็
อันนี้เป็นขี้เกียจข้ามห้อง
อ่า
เนื้อเงิน
อ่า อีกไหม
แหวนไอ้ไข่
อ่าอ่าแหวนให้ใครอีกโอเคโอเคอ่ะ
ไอ้ไข่ เนื้อเงิน
ของเรา
เน้นสุขภาพ
ห้อย Electric Ion ค่ะของ ASY ค่ะ เพจพี่ออ CU นะคะ
ค่ะเพื่อ
นะกอง PM ให้มันตกลงมามันจะปล่อยประจุลบออกมา
นั่นแหละเออเป็นเหมือนเครื่องฟอกอากาศไงเครื่องฟอกอากาศพกพาข้างในอีกข้างในอีก
อ๋อเห็นไหมเห็นไหม มีมีแค่ มีมีข้างในมีอะไรคะ
โชคดีอ่ะไบโคเวอร์
อ๋อไบโคเวอร์
อ๋อ คนละแนวกันเลยนะคะลักษณะของของการแขวนสิ่งที่ติดตัวนะคะ
ออรอน ออรอนช็อป
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะในตัว
อันนี้ก็มูนะคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็มูเหมือนกันเอานะคะอ่ะก็คนละแบบกันไป
ใช่ไปแล้วล่ะ
ถนัดแบบไหนก็เชิญเลยค่ะ นานมากคือแขวนติดตัวตั้งแต่สมัยแบบวัยรุ่นเลยไม่เคยเปลี่ยน
นานมากแล้วนานมาก ตั้งสิบกว่านะอายุสิบกว่า
อ่ะสิบกว่า
ตอนนี้จะห้าสิบแล้ว
เหรียญของ
เจเด็ดเตีย
เสด็จเตี่ยนะคะอันนี้รุ่นรุ่นอะไรไม่รู้
อ่า อันนี้เคยเคย search หารุ่นอยู่ปี
นี้ ของฉะเชิงเทรานะเนี่ย
จำไม่ได้ใช่ใช่ใช่ของ
ฉะเชิงไม่ไม่ได้แขวนนี่รู้สึกไม่สบายใจก็คือแขวนแขวนเนี่ยแหละเสด็จเตี่ยองค์นี้
ใช่จะเสด็จเตียเออ
แล้วต้องเป็นรุ่นนี้องค์นี้ด้วยนะไม่เคยเปลี่ยนเลย
อืม
แบบนี้ละค่ะเนี่ย แล้วใส่กับเชือกแบบนี้ด้วยนะคะเพราะไม่มีสร้อยทองให้ใส่
ใส่
เท่านั้นแหละอ่ะรีวิวจบ
อืม จบการเรียน.
เรียบร้อย